สวัสดีครับ สำหรับวันนี้จะไปเที่ยว สระแก้วนะครับ ก็มี เสือเลสารคามนะครับ
นี้เราสองคน
สองคนนะครับ ตอนนี้ก็
แยกทางซะดีกว่า
ถึงบริเวณ สวนเสือศรีราชาเก่า
แค่ให้ตอบหนึ่งคำฉันถามเธอ
นะครับ ก็คงจะปั่นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบเร่ง
เธอตอบไม่ได้
ตอนนี้ก็ ถึง
เรื่องจริงก็แค่บอกว่าใช
สวนสาธารณะหนองค้อนะครับ
่ ถ้าไม่จริงก็แค่ตอบว่าไม่
คงเอสนะครับ อุบอน
แค่คำตอบหนึ่งคำที่ยังลังเลจะเป็นอย่างนี้จะให้ฉันเชื่อได้ไง
มาเมื่อไหร่ก็เหนื่อย เป็นไงมีความรู้สึกไงบ้างไปเที่ยวครั้งเนี้ย
ว่าเธอกับเขาไม่มีอะไร
ฮะ
แบกน้ำหนักเยอะเลยอะ
กัน แล้วเขาได้เบอร์เธอไปอย่างไร
กระเป๋าเองนะคราวที่แล้วผมบรรทุกให้นะ
ลำบากเพื่อนอีก
ก็เธอไม่เป็นคนให้
ตัวต้องหนัก
ไป
พอดีสั่ง
เธอเห็นฉันโง่นักหรือไง
กระเป๋า มาจากจีน
ที่เขาโทรมาตอนที่อยู่กับฉัน
เพิ่งมาถึงเมื่อวานก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆแต่ยังเป็นห่วงตรง
แล้วทำไมไม่รับสา
แถว
ย
อ่างฤในคาดว่าจะไปถึงแถวนั้นประมาณสัก 11 โมง
เธอบอกว่าสัญญาณไม่ดี
ช้างเหรอ
กลัวช้าง
ฉันว่ามันสันดานมากกว่าไหม
<laughs> เขาบอกช้างออกบ่อยมากเลยช่วงนี้
มาทำลงไปได้
เนี่ย เลยอุบลมาหน่อยนะจริงๆตรงนี้
ไม่อายคน
อากาศดีมากเลย นะฮะ แต่วันนี้เปลวไฟโอ้โหยาวเลย
แอบหลงว่าเธอเป็นนางฟ้า
ยาวไปนู่นเลยนะครับ
ที่แท้เธอก็คือนางร้า
จะเข้าสู่เขต
ยทำให้ฉันเชื่อและตายใจ
ระเวิง รถหลังมานะ
วายเธอนั้นเกิดมาเพื่อฉัน แล้วมันก็เป็นแค่ความฝัน
อากาศยามเช้านะครับ โอ้
ก็เธอมันหลายใจหลายเบอร์ เป็นใครมันคงจะทนไม่ได้
ไม่ซ้อมนะครับแต่พร้อมทุกทริป
โอ้ยเธอมันเจ้าชู้จะตาย
ฉายา เลสารคาม น้ำบ่อต้อง
เธอเป็นอย่างนั้นก็เอาอย่างนี้แล้วกัน เลิกกันดีว่าต่างคนต่างไปหาคน
เส้นระเวิงนะครับสวยมากครับ ตอนนี้สับปะรด กำลัง
ใหม่
ใบยางก็เปลี่ยนสี
ที่ผ่านมาถือว่าทำบุญ
เพื่อที่จะ
ทำทา
เปลี่ยนใบใหม่นะครับ
ง
ก็เริ่มทยอย
ฉันรักเธอเธอมองไม่เห็นค่า
ร่วงแล้วนะครับ
สักวันเธอจะต้องเสียใจร้องไห้และอย่ามาเสียดายอย่ามาเสียใจก็แล้วกัน
น่าจะเป็นชุมชนจีนเก่านะเพราะบ้านจะเป็นลักษณะเหมือน คนจีนเก่านะครับ เป็นห้องล็อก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  แล้วก็ใช้ไม้นะครับ โรงเรียนบ้านละเวิง ที่ผมบอกด้านขวามือนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ทางไป นู่นนะครับ ไฟ ข้างๆนะครับบ้าน เป็นบ้าน มีของขายเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะแวะกิน หมูปิ้งกันก่อนนะครับ เดี๋ยวไป ร้านท้ายๆหน่อยแล้วกัน เทียบเลยนะครับ เยอะแยะ โจ๊ก35 บาทนะครับ อันนี้อะไรนะ
30 บาท
หมูปิ้งรวมแล้วกี่บาท30นะครับ โจ๊ก35 บาทนะ เสียดาย ไม่ค่อยร้อนไปนิดนึง สองฝั่งจะเป็น ป่าปาล์มนะครับ ตรงนี้เขามีป้ายติดด้วยว่าระวังช้างด้วยนะ
เธอนั้นเกิดมาเพื่อ
เขาบอกว่ามีช้างออกมาจากเขา
แล้วมันก็เป็นแค่ความฝัน
ฝั่งนู้นนะครับ เข้าเขตหนองใหญ่นะครับ
เธอบอกว่าสัญญาณไม่ดี
เดี๋ยวจะมุ่งหน้าเขาระเบิด นะครับ ถนนดีนะครับช่วงนี้
ฉันว่ามันสันดานมากกว่า
อากาศยังเย็นสบายอยู่นะครับแต่แดดเริ่มมาแล้ว
ไห มา ทำลงไปได้ ไม่อายคน
โอ้ ตอนนี้ก็
เลิกกันดีว่า
เข้าเขตหนองใหญ่มาแล้วนะครับ จะไปบ่อทองนะครับ เป็นไงยังสบายอยู่ไหม สบาย
ที่ผ่านมาถือว่าทำบุญ
อากาศดีขนาดนี้
ทำทาน
ท้าย นะเนิน นี้เป็น เนินไฮไลท์นะครับ ถามว่าชันมากไหมไม่ชันมากนะครับประมาณสัก 2% ด้วยครับ จะปล่อยห่างแล้ว โอ้ ยอด สุดยอด
มีบางคำที่ยังค้างคาจากชายชราผู้เปลี่ยวเหงา วันเวลากำลังจะพรากเอาตัวของเขาคืนสู่ดิน หมื่นความฝันที่มีแต่ไม่เคยโบยบินหมื่นคำถามที่ยังกัดกินใจอยู่
เส้นนี้มุ่งหน้า บ่อทองนะครับเป็นถนนใหม่
ว่าในตอนมีแรงทำไมไม่ทำไม่รู้
นะผ่านสวนปาล์ม
มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย
นะถนนดีมาก โอ้เนียนๆเลย
อยากจะไป ยังที่ใด
เป็นไง
ก็ต้องมารอใครต่อใครเพราะ
ชิวชิวได้อีกใช่ไหม
อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมายปองก็ต้องมารอวันเวลา
เดี๋ยว เนี่ย อีก7 กิโลเมตรนะครับ จุด
ก็จนมารู้ซึ่งตัวมันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้
พัก ปั๊มนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอออกจาก ปั๊มเราก็จะเลี้ยวขวาไปทางท่าตะเกียบนะครับ
มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย
นี้ 8:30 นะครับ
อยากจะย้อน กลับไปแก้ไขอยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจเพราะถ้าฉันรู้แบบนี้ก็คงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ความฝัน ที่หลุดลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น
แวะพัก ปตท.
ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวันระลึกความฝันที่หล่นหาย
แป๊บหนึ่ง เติมน้ำหน่อย กาแฟกินกันครับ
หากฉันรู
แวะเซเว่นบ่อทองนะครับ
้ซึ้ง ว่ารักใคร
เติม
ฉันน่าจะบอกปลายทางไปตอนนั้น
กาแฟหน่อยนะครับ เฮ้ย น้ำขวดใหญ่เลยเหรอ
รังให้กันได้ฟัง
หนาวงี้กินน้ำ 2 ขวดเลยเหรอ โอ้โห
ในตอนที่ยัง
ของผมยังไม่ยุบเลยนะครับ
เจอแต่เมื่อพอมันช้าไปเราก็ตามเลือนหายบทสุดท้ายเราก็ต้องตายจากกัน
เดินทางต่อครับ มุ่งสู่
มันก็เลยกลายเป็นความรักที่ยังสถิตในใจฉันแค่คนที่ควรฟังเขาไม่มีอยู่แล้ว อยากจะย้อน กลับไปแก้ไขอยากกลับไปใช้คำว่ารักที่ค้างคาใจเพราะถ้ารู้แบบนี้ก็คงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ใจฉัน ที่หลุดลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวันระลึกถึงกันได้แค่นี้
ยอดจริงเลย
อยากจะไป
ตอนนี้ทางดีมากนะครับ
ยังที่ใดก็ต้องมารอใครต่อใครพร้อม
ฮะ
อยากจะเดินทางไกลอย่างใจที่หมายปองก็ต้องมารอวันเวลา
ตีเกือบล้ม ชิวเลยนะ เข้าป่าบรรยากาศ
ก็จนมารู้ซึ่งตัวมันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนมีแรงทำไมไม่ไปไม่รู้มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย
เออ ยังเย็นอยู่เลย แดดก็ไม่ร้อน แดดก็ไม่ร้อน ตอนนี้ได้กี่โลแล้ว 90 เหลืออีกเท่าไหร่ เหลืออีก140โล คาดว่าวันนี้จะปั่น
อยากจะย้อน
ประมาณ 230 กิโล 240 กิโล
กลับไปแก้ไข อยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอใจเพราะถ้าฉันรู้แบบนี้ก็คงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน
ไม่ มันเหนื่อยไหมมันไม่ได้เหนื่อยนะครับแต่ว่า มันปั่นระยะไกลเนี่ยคือก้นเราเนี่ย มันอยู่นาน
ความฝัน
มันอาจจะเจ็บก้นแล้วก็ทำให้เราท้อ
ที่หลุดลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น
แต่ถ้าเกิด เราไม่ได้คิดเรื่องเจ็บก้น
ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวันระลึกความฝันที่หล่นหาย
เราชม ความงามของธรรมชาติ มันก็จะ ทำให้เราลืม เราก็จะไม่รู้สึกเจ็บ
หากฉันรู้ สึก
ผมก็เลย
ว่ารักใครฉันน่าจะบอกไปตั้งแต่ตอนนั้น
ชอบปั่นระยะไกลแต่ไม่ได้ปั่นเร็วนะไปเรื่อยๆนะครับดู
บอกคำรักให้กันได้ฟัง
สองฝั่ง เนี่ย
ในตอนที่ยังคงพบเจอแต่เมื่อพอมันช้าไปเราก็ต่างเลือนหายบทสุดท้ายเราก็ต้องตาย้จากกัน
ริมถนนเนี่ยเก็บได้เลยเก็บได้เลยเราออกกำลังกายเขาไม่ว่าหรอก <laughs> ดกมากนี่ครับ โอ ลำไย
มันก็เลยกลายเป็นความรักที่ยังสถิตในใจฉันแค่คนที่ควรฟังเขาไม่มีอยู่แล้ว
เขตไปทาง จริงๆเขาไม่ว่าหรอกถ้าเกิดเราหักไปสักกิ่งนึงอ่ะ ไม่มีใครว่าหรอก เขายิ่งยินดีด้วย
อยากจะย้อน กลับไปแก้ไขอยากกลับไปใช้คำว่ารักที่ค้างคาใจว่าถ้าฉันรู้แบบนี้ก็คงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน
ไม่เข้าท่าตะเกียบเฉียดเฉียด โซนนี้ นะครับจะเป็น สวนยาง
ใจฉันที่หลุดลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น
ร่มรื่นมาก นะครับ แล้วก็ มีคนอาศัยอยู่น้อย
ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านวันระลึกถึงกันได้แค่นี้
ที่ผ่านมาประมาณสัก
อีกไม่นาน
1 กิโลเมตร
จะลาลับก็ต้องมานับช่วงเวลาที่หล่นหาย
ไม่ค่อยมีบ้านคน
ไม่เคยคิดถึงเส้นทางหลังความตายคิดแค่เพียงเสียดายที่ผ่านมา
ฮะสวยจริงใช่ไหม
สวยจริงแต่โอ้โหแต่เนินล้วนๆอ่ะ
เพราะว่า100แล้ว ปั่นแบบไม่ได้เร่งอะไรเลยครับเพราะว่าทางมันสวยครับ โอ้ยางก็เปลี่ยนสี รสชาติอีกรสชาติหนึ่งที่ เราสามารถสัมผัสกับธรรมชาติได้โดยตรง นะ ถ้าเราปั่นจักรยานมา มันเริ่มมีข้ออ้างแล้วครับเป็นไงนะอาการเป็นไงนะ
โอ้โหกล้ามเนื้อตึงแล้วอ่ะขีด
กล้ามเนื้อตึง
ขีดน้ำแล้วอ่ะ
เฮ้ย
สงสัยต้องเติมแล้วอ่ะ
มันเริ่มบ่นแล้วมันเริ่มบ่นแล้ว เพิ่งได้100 โลเองอะ ข้ามมา ทางฝั่งที่จะไปสระแก้วแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาข้างหน้า แล้วก็ มุ่งสู่ เขต รักษาพันธุ์สัตว์ป่าอ่างฤาใน เนี่ย110ครึ่งทางแล้วนะครับ สระแก้วครับเลี้ยวฝาเลี้ยวฝา เลี้ยวฝาสระแก้ว นี่เป็น ต้นยูคานะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะทะลุเขาลูกนี้ไปนะครับ ก็จะเป็นเขต อ่างฤาใน ไฮไลท์ครับไฮไลท์ แต่จริงๆก็อยากเห็นอยู่นะแต่ เส้นอ่างฤาในนะครับแต่ยังเป็นช่วงแรกอยู่นะครับ นี่เป็นสวนยาง ตอนนี้ก็ใบ ร่วงเกือบหมดแล้วนะครับ โอ้โหโล่งๆเลยฮะ แล้วก็วันนี้รถเยอะอยู่นะรถใหญ่ๆเลย ช้างมันออกไหมครับกลางวันน่ะ
ออกเหมือนกันนั่นแหละ
ออก
เรามองเห็นเราเห็นมันเราก็ไม่เข้าใกล้มันหรอก
อ่างฤในนะครับ ข้างๆทางนี่ก็ ขี้ช้างนะ ตลอดเส้นทาง นะ ก็น่าจะออกช่วงเช้ากับช่วงเย็น เขาบอกว่าช่วงกลางวันก็ออกบ้างนะครับแต่ว่า เรามองเห็นนะครับ เราก็ปล่อยให้ เดินข้ามไปนะครับก็อาจจะเป็นแค่ทางเดิน เนี่ย ก็จะเต็มเลยนะครับ ขี้ช้าง โอ้แต่ทางตอนนี้ดีนะครับ ตอนนี้วิ่งเร็วอยู่นะ หัวใจขึ้นไป190เกิดอะไรขึ้นหัวช้างนะหัวช้างหัวช้าง เมื่อไหร่จะ หลุดจาก ป่าอ่างฤใน แต่ช่วงนี้ดีหน่อยมันร่มรื่นนะ เมื่อกี้มามันร้อน 8 โมงตอนเย็น อ่างฤในมานะครับ ก็ เดี๋ยวจะไป วังน้ำเย็นคลองหาดนะไปฝั่งนี้ แวะกินข้าวก่อนคราวที่แล้วไม่ได้ตั้งร้านแบบนี้นะเขาจัดร้านใหม่ เป็นอาหารป่านะครับ ออกจากป่ามา
เหนื่อยทั้งกายและใจ
<laughs> ปั่นจักรยานเหนื่อยเหนื่อยใจอะ เป๊ปซี่นะครับเป๊ปซี่นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่เขา อัดใบอ้อยเป็นก้อนๆนะไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะ ไม่รู้เป็นเชื้อเพลิงหรือเอาไปทำอะไรเนี่ย นะฝั่งนี้ตัดแล้วก็เดี๋ยวรออัดก้อนนะ โซนนี้ก็จะเป็น ไร่อ้อยทั้งหมดเลยนะครับ ซ้ายขวานี่ เป็นก้อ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 นเต็มเลย เนื้อที่สุดยอดเลยเยอะมาก ถนนดีนะครับมองไม่เห็นร้านค้าเลยตอนนี้ น้ำก็หิวแล้ว
We're not in love,
อยาก กินอะไรเย็นๆสักหน่อย
we share no stories, just something in your eyes.
โอ้โห
Don't be afraid, the shadows know
มันบ่นตลอดทางครับมันบ่นตลอดทาง โอ้ยอด ตอนนี้ได้ 176 กิโล เกือบถึงคลองหาดแล้ว แต่ว่าอากาศร้อน
Don't need the light,
เรากำลังจะไปคลองหาดนะครับ สวนชมพู่นะครับ เขาห่อเมื่อกี้ลูกที่สวยทั้งนั้นเลยอ่ะ อันนี้เป็นทางตัดที่จะไป จดกับเส้นคลองหาดที่จะไป ถ้ำ วัดถ้ำเขาศิวะนะครับ โอ้โห ฮะ ดูนะเขา
Beneath the sky is black as
ธรรมชาติ โอ้ดินสวยงามมากเลยดินอ่ะถึงว่าเขาปลูก อะไรก็งามนะแถวนี้
Don't wait for truth to come and
เหมาะสำหรับ ทำสวนเลยอ่ะ ถึงคลองหาดแล้วนะครับพักดื่มน้ำกันหน่อย
Believe it,
เดี๋ยวเลยรู้สึกว่าอาการจะแย่นะ
I know that you can feel it.
เป็นไง เข่า
No secrets worth keeping.
ตอนนี้กินยาลดอาการปวดอยู่นะครับ
So like I'm dreaming.
สบายสบายครับ เขาปลูกต้นหอม งามเลยอ่ะ ไหลลงครับไหลชิวๆ
หายปวดไหม
ผักชีป่ะ สุด สุดสุดสุด เป็นไงเบาปวดเนี่ย
ฮะ
เบาปวดเนี่ย
ดีขึ้นเยอะเลย
ดีเยอะเลยเหรอ ยาดีว่ะ
กำลังใจอ่ะ
เห็ดจันแดงนะครับ ขนาดกล้วยเขาตัดไว้ให้กินอ่ะคิดดูดิ เนี่ยเมื่อกี้วางตรงหลักกิโลอ่ะกล้วยสุกอ่ะ อันนี้ไร่อ้อยนะเกี่ยวไปแล้วเก็บเกี่ยวแล้ว อันนี้เป็นป่า ยังเลยอันนี้ไม่ทำ เอาไว้เป็นปุ๋ยเนี่ย อันนี้เป็นแปลงผักนะ พริกดกมากเลย โอ้ไหลลงแล้วครับไหลลงแล้ว สวยนะครับ มันเป็นเขาที่ ขึ้นมาจากไร่เลยอ่ะมันไม่ได้เป็นเทือกเขา นะครับ เสียอยู่อย่างเดียวนะ ลมสวนตลอดเส้นทางเลย นะยังไม่ได้ตามลมเลย อ๋อตามโลนึงเหรอ เฮ้ยมันน้อยไปอ่ะ โอ้ ทับทิมสยาม05ตรงไปน่าจะเป็นชายแดนนั่นแหละ เออ สวยจริงๆครับ เดี๋ยวจะไปดูทุ่งดอกเก๊กฮวย แล้วก็เนินมหัศจรรย์ ใช่
ก็แพนอ่ะบังไว้อ่ะ
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now?
โอ้
Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now?
28 โลเอง
Another dream.
ว่าจะไปถึงเขาสอยดาวแบบชิวๆ5 โมงเย็น ตอนนี้น่าจะ แย่แล้วล่ะ
I'm fading, so lost. I'm fading.
คู่ขนาน จักรยาน ที่พักเอาไว้ข้างนอกเลยไม่ต้องกลัวนะครับ พรุ่งนี้นั่งรถกลับเปล่าวะ อันนี้เป็นห้องนะครับ เตียง เนี่ยสาก ต่างๆมีทีวีจอใหญ่นะครับ แล้วก็ มีโต๊ะนั่งนะแต่ตอนนี้เต็มไปด้วยของ มีตู้เย็น นะครับ มีกาแฟให้นะเครื่องทำ ร้อน ห้องน้ำสวยนะฮะผมไปอาบน้ำมาเมื่อกี้ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับตอนนี้คูลดาวน์ ไง
ใครกดใครกด
ใครกดแลคติกแล้ว
กระดกเลย
ตอนแรกกะจะไปให้ถึงเขาสอยดาวไม่ไหวครับ เลยแย่นะอ่อนมากเลย
ออกเดินกัน ตี 5นะครับ เมื่อคืนพักที่ท่าขนาน เดี๋ยวจะปั่นไปทางเขาสอยดาวนะแล้วก็เข้าจันทบุรีนะครับ ก็แวะกินกาแฟก่อน เป็นไง สภาพวันนี้
ปวดตูด
ปวดตูด
รอดเปล่าไม่รู้เนี่ย
ระยะ240โลเองจิ๊บจิ๊บ บ่าย 3ก็จบแล้ว
จริงเหรอ
น้ำมูกไหลครับ จันทบุรี 17 องศา โอ้เย็นเฉียบเย็นเฉียบ นะ ไม่รู้วันนี้ แดดจะร้อนไหม นี่ออกจากทุ่งขนานมานะ ออกเดินทางมากันตี 5นิดๆนะครับ เมื่อกี้แวะกินกาแฟเซเว่นกันก่อน ทางตรงนี้ก็ จะไปออกเขาสอยดาวนะทางทำใหม่ ทางสวย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เจ้าถิ่นครับเจ้าถิ่น ไม่ต้องเลย แม่งพอเจอหมามันกระชากหนีเลยอะ ไงเราก็กำลังถ่ายวิดีโออยู่ เฮ้ย แม่งตัวเบลอเลย มุ่งหน้าโป่งน้ำร้อนนะครับ ทางก็โอเค เนียนๆ
Ooh, I can't pretend
มีไฟ
like you didn't bring my tempo up again.
ตลอด ผมชอบทางแบบเนี้ยถ้ารถ
My head's in a spin.
มอเตอร์ไซค์รถจักรยานให้อ้อมออกมา นะ ครับ
You sent my body to a place it's never been.
ถ้ารถ ใหญ่ก็ขึ้นไปข้าง บนเลย
Baby, won't you let me keep you up all night?
ผมว่าทำดีมากเลย
Let the morning come closer.
แบบนี้
You sent me so high now the ceiling can't hold us.
แล้ว ก็กลับรถก็ ใต้สะพาน
Listen to my heart, let the rhythm control ya.
ถ้าเป็น รถเล็กมอเตอร์ไซค์ก็ถ้าไม่
I'll be there when you need my love.
รอดก็ ตรงไป
Just follow the beat of my drum.
นะ
It goes.
กว้าง นะ
Just follow the beat of my drum. Ooh, I can't pretend like I didn't let your love go to my head. Ooh, I'm in a spin. You sent my body to a place it's
หน่อย
โอ้หนุ่ม
never been.
แย่เลยว่ะ ปวดเข่าอ่ะ
เออมารับหน่อย
อยู่ไหนอ่ะ อยู่แถวนี้ไหมโอ้ยยกตรงขาวแล้ววันเนี้ย
You make me wanna sway slow. You push up on me, baby, you got me for days. So you do. Baby, won't you let me keep you up all night? Let the morning come closer. You send me so high now the ceiling can't hold us. Listen to my heart, let the rhythm control ya. I'll be there when you need my love. Just follow the beat of my drum. It goes.
Oh no, thinking about you making my body behave so crazy. You make me wanna sway slow. You push up on me, baby, you got me for days. Oh, you do. Just follow the beat of my drum.
ใกล้ถึงบ้านแล้ว คลิปนี้ สวนลมเต็มเต็ม วนไปทางไหนก็สวนลมครับ
น้ำมันใน200เอาน้ำหน่อย เอา พังหมดแล้วเนี่ย
เป็นไงอาการเป็นไง
ปั่นขาเดียวเลย เอไป
Just follow the beat of my drum.
ปั่นขาเดียวครับ อีกขาที่กดไม่ไหวครับเจ็บ เป็นไงพอพกเสื้อผ้าเองเป็นไงรู้สึกเป็นไง ฮะ
เอามาทำไมวะเนี่ย ไปเขาใหญ่ไม่เหนื่อยขนาดนี้เลยนะ ตัวเปล่าโลกเปลือยเลย
เขาใหญ่มีคนแบกภาระไปให้ไอ้สัมภาระไปให้นะ วันนี้ไปเองบ่นตลอดทางเลย ขาก็เจ็บขาไหนเจ็บนะ ขาขวาเราไม่ได้กดเลยตอนนี้ปั่นขาเดียวฮะ <laughs> ยอดยอด ถึงบ้านแล้วทริปปั่นสวนลมเลยฮะวันนี้ สวนทั้งไปทั้งกลับ สวนดีจริงๆลม